สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับ ก็คือช่วงเวลาประมาณจะบ่าย 2 แล้วนะฮะ ก็คือเพิ่งมีโอกาสได้มาถ่ายอัปเดตสวนให้ทุกคนได้เห็นกันนะทุกคน วันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมครับ ครับ ก็เป็นวันจันทร์ที่ 9 เอ้ย เป็นวันอังคารที่ 9 กันยายนนะทุกคน ก็จำวันผิดวันถูกนะฮะ โอ้โห นี่สุกเหลืองกำลังดีเลยนะครับทุกคน ช่วงนี้เขาสุกบ่อยนะครับ เขาสุกเยอะ ไม่ใช่เขาสุกบ่อย เนี่ยนะฮะทุกคน ดู นอกจากใบจะสวยแล้วกินอร่อยด้วยเด้อทุกคนฮะ ใบเขาจะประมาณเนี้ยนะครับ ฝรั่งพุทราเนี่ย ใบเขาจะเป็นหยิกๆแบบเนี้ย แต่ช่วงนี้มีมดขึ้นมาเขาเยอะนะฮะ มดขึ้นมาแบบทำรังที่ต้นเขาเยอะ โดยเฉพาะมดคันไฟนะทุกคน เนี่ย สองลูก หอม ทุกคน น่ากินมาก น่ากินมาก แล้วแบบมีมดเยอะมากเลยนะครับ นี่คือฝรั่งพุทรานะครับ รสชาติเขาก็จะเหมือนฝรั่งขี้นกเลยนะทุกคนนะ หอมๆ หวานๆ อมเปรี้ยวนะครับ และที่สำคัญแบบกลิ่นจะเตะจมูกมากนะครับ กลิ่นจะเตะจมูกมากเนี่ย มดเขาก็อยากกินเนาะ เขาก็แบบมาอยากชิมเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ทันเรา เรากินเร็วกว่า เขาตัวเล็กเราตัวใหญ่ทุกคน <laughs> ว่าเราจะได้กินก่อนเขานะฮะ เราเป็นคนปลูกเราต้องได้กินก่อนเขาเนี่ย ฝรั่งพุทรานะครับ ก็พามาเดินดูบริเวณด้านหน้า ด้านหน้านะทุกคน ดูพวงคามนะ พวงคามก็แบบสวยหวานนะฮะ ทุกคน นี่หญ้าฟรุ้งฟริ้งนะครับ เนี่ยหญ้าฟรุ้งฟริ้ง หญ้าฟรุ้งฟริ้ง ชื่อเขานะฮะ เขาก็แบบฟรุ้งฟริ้งสมชื่อเนาะ สวยหวานนะทุกคน เนี่ยสวยหวาน ดูเกสรเขานะฮะ ดูเกสรเขาแบบสี่กลีบนะฮะ เนี่ยคือมีดอกบานดอกตูมด้วยนะฮะ นี่คือหญ้าฟรุ้งฟริ้งนะฮะ อยู่บริเวณข้างหน้านั่นเองนะฮะ นี่ แล้ววันนี้ไอ้ชบาชมพูตรงเนี้ยก็บานเยอะเลยทุกคน บานเยอะล้อแดดมากๆเลยนะฮะล้อแดดมากๆเลย วันนี้แดดดีแต่พอผมมาถ่ายเนี่ย แดดเป็นฝนฝนฟ้าเป็นใจ แดดเป็นใจนะไม่ใช่ฝนฟ้าเป็นใจ แดดเป็นใจ นะครับ ก็คือ แดดร่มลมตกแล้วนะฮะ นี่คือเป็นบริเวณที่น้องๆที่เขานั่งทำงานอยู่เมื่อเช้านะครับ ก็คือพวกนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องมือของเขา นะฮะอุปกรณ์เครื่องมือของน้องๆเมื่อเช้าเนี่ยเขามาทำโครงงานที่ลานตรงนี้ตอนนี้ก็ ยกไป ติดตั้งที่ตรงนั้นแล้วนะฮะยกไปติดตั้ง นี่นะครับ ก็วันนี้ทำโครงมุ้งลวดแล้วก็จะเอาไปติดตรง โน้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอามุ้งลวดไปติดแล้วมันจะไม่อับไม่ชื้นทุกคน นี่นะ ยูเรกานะครับเลมอนยูเรกา นี่นะก็ทำโครงไปติด ตรงประตูตรงนั้นทุกคน ประตูตรงนั้น เอาประตูออกเพราะว่าถ้าเอามุ้งลวดไปติดแล้วคือลมมันจะโกรก ลมมันจะโกรกมันจะไม่อับมันจะไม่ชื้น นะ แล้วอีกอย่างชอบอะไรที่แบบโกรกๆลมๆมากกว่าทุกคน นะ ส่วนตรงนี้ก็คือ เสร็จแล้ว นะครับห้องเก็บของตัวนี้นะครับแต่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอุ้ยมีใครออกมา มีใครออกมาตรวจงาน อะ มีใครออกมาตรวจงาน ฮะคำ <laughs> เธอมาตรวจงานทุกคน เนี่ยนะอุปกรณ์ข้าวของอะไรยังไม่ได้เช็ค ก็คือเป็นห้องเก็บของเล็กๆนะฮะ เนี่ยทำแบบให้มันเป็น ยังไม่ได้ setting อะไรตอนแรกว่าจะทำเป็นห้องน้ำแหละแต่ก็แบบกันๆไว้ก่อนนะฮะ ยังไม่ได้เอาพวกโถอะไรมาใส่ นะฮะแต่ก็เดี๋ยวจะทำเป็นห้องเก็บของก่อนเพราะว่าห้องนี้เขาก็เป็นห้องน้ำนะฮะ ก็คือเป็นอีกฝั่งหนึ่ง นี่คือฉาบแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ก็จะเป็นห้องน้ำแหละในอนาคต เนี่ยมันนั่งทำไมตรงเนี้ย อุ้ยฝรั่งพุทรา ล่วง ก็คุยดูอะไรโอ้ดูทุกคน ชบาสีชมพูบานเยอะมากเลยวันนี้ เพราะว่าแบบ แดดดีนะฮะทุกคนเขาก็เลยบานล้อแดดเลย นะครับเนี่ยดู แดดดีเขาก็เลยบานล้อแดดเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มีส่วนหนึ่งไปแซมๆขึ้นต้นซิลเวอร์นะฮะ ต้นซิลเวอร์ก็คือเหมาะสำหรับสวนที่อยู่ สวนที่เป็นแนวสวนยุโรปสวนอังกฤษอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็คือมุมของเลมอนนะฮะทุกคน และนี่ก็คือเป็นเลมอนญี่ปุ่นอีกต้นหนึ่งนะฮะซึ่งแบบ ลูกเขาจะโตมาก ผมชอบเพราะว่าเขาฉ่ำดีทุกคน ต้นนี้ก็คือจำชื่อไม่ได้นะฮะ ชมพูอมม่วง หวาน ชมพูอมม่วงเลยนะครับ เป็นพุ่มสวยเลยนะทุกคน บรรยากาศสีเขียวๆนะแดดช่วง ตอนที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย คือ ไม่แดดเลยทุกคนดีมากเลยชอบ นะครับ ดีมากเลยชอบไม่แดดนะครับ นี่คืออีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านถนนด้านหนึ่ง นะฮะ ก็พาชมอะไรสีเขียวๆแบบเนี้ย สบายสบายใจทุกคน พักสายตาดูอะไรเขียวๆจ้องหน้าจอมาทั้งวันแล้วนะฮะ ก็มาชมอะไรเขียวๆด้วยกันนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย